สวัสดีค่ะนักเรียน มาพบกับบทเรียนวิชาสุขศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ ในบทที่ 9 อาหารหลัก 5 หมู่ค่ะ อาหารนะคะคืออะไร อาหารคือสิ่งที่เรารับประทานเข้าไปช่วยให้ร่างกายของเราเจริญเติบโตนะคะ รวมถึงไปซ่อมแซมเนื้อเยื่อที่สึกหรอ ซ่อมแซมเนื้อเยื่อที่สึกหรอก็หมายถึงเนื้อเยื่อต่างๆที่อยู่ภายในร่างกายที่ผ่านการใช้งานต่างๆในแต่ละวันของเรานะคะ มันก็จะมีการสึกหรอหรือว่าเสื่อมสภาพไปใช่ไหมคะ การรับประทานอาหารเข้าไปก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะไปช่วยฟื้นฟูพวกเนื้อเยื่อหรือว่าพวกสภาพร่างกายภายในของเราเนี่ยให้มันกลับมาสมบูรณ์แข็งแรงเหมือนเดิมค่ะ อาหารหลัก 5 หมู่นะคะ ก็คืออาหารที่มีประโยชน์ให้สารอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของร่างกาย ที่ต้องใช้ว่าอาหารหลักก็เพราะว่ามันเป็นหลักหรือว่าเป็นฐานนะคะ ที่ช่วยให้ร่างกายของคนเราเนี่ยเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดี โดยแบ่งออกเป็นทั้งหมด 5 หมู่ค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะคะว่ามีหมู่อะไรบ้าง หมู่ที่1นะคะจะให้สารอาหารที่ชื่อว่าโปรตีน หมู่ที่2จะให้สารอาหารที่ชื่อว่าคาร์โบไฮเดรต หมู่ที่3จะให้สารอาหารที่ชื่อว่าวิตามิน จริงๆแล้วก็จะบวกเกลือแร่เข้าไปด้วยนะคะ ส่วนหมู่ที่4ก็เหมือนกันค่ะ ก็ให้ทั้งวิตามินแล้วก็เกลือแร่ และหมู่ที่5ก็จะให้ไขมัน แต่ว่าวิธีการจำนะคะ ก็จะให้จำเป็นโปรตีน คาร์โบไฮเดรต วิตามิน เกลือแร่ แล้วก็ไขมันค่ะ หมู่ที่1นะคะ จะให้สารอาหารที่ชื่อว่าโปรตีน จะอยู่ในอาหารจำพวกเนื้อสัตว์ นม ไข่ ถั่วนะ ดูจากรูปนะคะ ทั้งนมใช่ไหมคะ ไข่ แล้วก็ถั่ว รวมถึงเนื้อสัตว์ต่างๆ ชีสนะคะ ชีสทำมาจากนม ดังนั้นชีสก็จึงอยู่ในหมวดของโปรตีนเหมือนกันค่ะ จะช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยเจริญเติบโตแล้วไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ถัดมาคือหมู่ที่2ให้สารอาหารที่ชื่อว่าคาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตนะคะก็จะอยู่ในจำพวกข้าว แป้ง เผือก มัน ขนมปัง และน้ำตาลค่ะ ซึ่งคาร์โบไฮเดรตนั้นนะคะ จะช่วยให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกาย เวลาที่คนเราเนี่ยหมดแรงเนาะ บางครั้งเขาก็จะบอกว่าให้จิบน้ำหวาน นั่นก็คือการรับเอาคาร์โบไฮเดรตเข้าไปเพื่อให้มีพลังงานนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะคือ หมู่ที่3จะให้สารอาหารที่ชื่อว่าวิตามิน วิตามินรวมถึงเกลือแร่ด้วยค่ะ จะอยู่ในผักต่างๆ ช่วยให้นะคะร่างกายของเราเนี่ยสามารถทำงานได้เป็นอย่างดีก็คือมันไปช่วยเสริมสร้างการทำงานของร่างกาย แล้วก็ที่สำคัญเลยคือช่วยทำให้ท้องไม่ผูกนะ ท้องไม่ผูกก็หมายถึงนักเรียนสามารถที่จะขับถ่ายได้เป็นอย่างดีนะคะ ไม่รู้สึกเหมือนว่าอะไรมาอึดอัดอยู่ในท้อง เนื่องจากว่าในผักจะมีสิ่งที่เรียกว่าใยอาหารอยู่ค่ะ ใยอาหารจะไปช่วยกระตุ้นให้กระเพาะอาหารนะคะ มันทำงานได้เป็นอย่างดี แล้วก็ไปช่วยเรื่องของลำไส้ต่างๆนะคะ เหมือนไปล้างลำไส้ของเรา มันก็จึงขับถ่ายได้เป็นอย่างดี ท้องก็ไม่ผูกค่ะ ถัดมาหมู่ที่4นะคะ ให้สารอาหารที่ชื่อว่าเกลือแร่รวมถึงวิตามินด้วย นั่นก็คืออยู่ในพวกผลไม้ต่างๆค่ะ ก็ทำให้ร่างกายเนี่ยทำงานได้เป็นปกติ แล้วก็ขับถ่ายสะดวก หมู่ที่5นะคะ อันนี้จริงๆคือหมู่ที่5เนาะ คือไขมันค่ะ ไขมันก็จะอยู่ในพวกน้ำมันแล้วก็ไขมันที่ได้ทั้งจากพืชแล้วก็จากสัตว์ เช่นน้ำมันพืช อันเนี้ยน้ำมันข้าวโพด น้ำมัน ถั่ว เหลืองนะคะ แล้วก็น้ำมันกาโนล่า แล้วก็พวกน้ำมันมะพร้าว ส่วนอันนี้ไม่ใช่ฟองน้ำนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเนยเนาะ ก็จะช่วยให้พลังงานแล้วก็ความอบอุ่นแก่ร่างกายค่ะ ในร่างกายของคนเรานะคะ ก็จะมีน้ำเป็นส่วนประกอบที่จำเป็นต่อร่างกายเป็นอย่างมาก เราพบว่าน้ำเนี่ยจะมีปริมาณนะคะ แทบจะทั้งร่างกายของเราเลย เพราะว่านอกจากที่เราจะดื่มเข้าไปแล้ว น้ำยังเป็นส่วนประกอบในอวัยวะของเราด้วย หากร่างกายของคนเราขาดน้ำ 2-3 วันก็จะเสียชีวิตได้ค่ะ เราลองมาวิเคราะห์สารอาหารกันนะคะ จากรูปคือก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ ใส่หอมเจียว และมีผลไม้เป็นมะละกอนะคะ เราจะพบว่าแค่อาหารนะคะ เพียงแค่ 1 อย่างเนี่ย เราก็จะได้สารอาหารทั้งหมด 4 อย่างและได้แก่ หมู่ที่ 1 โปรตีนนะคะ หมู่ที่ 2 คาร์โบไฮเดรตที่ได้มาจากเส้นเล็ก จริงๆอันนี้คือหมู่ที่ 3 นะคะ ก็คือผักวิตามินและเกลือแร่ แล้วก็หมู่ที่ 5 นะคะ คือไขมัน ที่ได้จากกระเทียมเจียว ส่วนหมู่ที่ 4 นะคะ ได้มาจากมะละกอค่ะ ก็จะเป็นการจบไปนะคะ ทีนี้ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราลองมาดูกันซิว่าเด็กๆเคยรับประทานอาหารอะไรบ้างนะคะ ถ้าเราเคยรับประทานอาหารอะไรก็ให้เราติ๊กไป อันแรกคือเนื้อวัว 2 ข้าวเหนียว 3 คะน้า 4 เนื้อหมู 5 มะเขือเทศ 6 แตงกวา 7 ข้าวเจ้า 8 มะม่วง 9 แตงโม 10 นม 11 ส้ม 12 น้ำมันปลา 13 เนื้อไก่ 14 เผือก 15 เต้าหู้ 16 กล้วย 17 ผักบุ้ง 18 ขนมปัง 19 น้ำมันงา แล้วก็ สุดท้ายนะคะก็คือชีส ถ้าเด็กๆเคยกินอะไรก็ให้ติ๊กนะคะ ต่อมาเดี๋ยวเราจะเอาข้อมูลทั้งหมดนี้เอาลงไปใส่ใน แผนภูมิด้านล่างนะคะ อันแรกเลยอาหาร 5 หมู่ หมู่ที่ 1 คือจำพวกโปรตีนใช่ไหม เนื้อสัตว์ นม ไข่ ถั่ว เราก็ไปดูซิว่าหมู่ที่ 1 มีอะไรบ้างนะ หมู่ที่ 1 ก็จะเขียนอะไรคะ เนื้อวัว เนื้อหมู นม นะ เนื้อไก่ เต้าหู้เนี่ยก็อยู่ในหมู่ที่ 1 เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเต้าหู้ทำมาจากถั่วเหลืองอะค่ะ ก็จะหมดไปนะ แล้วก็ชีสด้วย ชีสก็คืออยู่ในหมู่ที่ 1 ต่อมาหมู่ที่ 2 คือพวกคาร์โบไฮเดรตนะคะ แป้งขนมปัง ข้าว ก็ได้แก่ข้าวเหนียว ข้าวเจ้า นะ เผือกนะคะ เผือกก็คือเป็นแป้งเหมือนกัน พวกมันหรือว่าแบบเผือกเนี่ย เขาเรียกว่าพืชหัวเนาะ พืชหัวจะอยู่ในคาร์โบไฮเดรตเป็นหลักนะคะ แล้วก็ขนมปัง ต่อมาหมู่ที่ 3 นะคะ เราจะเลือกพวกผักค่ะ ผักก็ได้แก่คะน้า มะเขือเทศ แตงกวา มีอะไรอีกไหมคะ แล้วก็มีผักบุ้งเนาะ หมู่ที่ 4 จะเลือกผลไม้ค่ะ ได้แก่ มะม่วง แตงโม ส้ม แล้วก็กล้วย หมู่ที่ 5 นะคะ คือพวกไขมันน้ำมัน ก็จะมีอะไรบ้าง น้ำมันปลา ใช่ไหม แล้วก็น้ำมันงานะคะ ก็จะครบจบบทเรียนในสัปดาห์นี้นะคะ สวัสดีค่ะ